เปิดภาพมา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดแจ่วบองค่ะ มาเบิ่งเครื่องปรุงกันค่ะ แจ่วบองบ้านเฮาหน้าหนาวแล้ว จักสิกินอีหยังแม่นบ่ สิพามาเฮ็ดแจ่วบอง กินกับข้าวจี่ก็ได้ ปลาแห้งส้มผัก มาเบิ่งกันค่ะ เครื่องปรุงมีหยังแหน่ ข่าค่ะ ตะไคร้ อันนี้ที่แม่จะมาหั่นให้เบิ่งเนาะ หอมกระเทียม ใบมะกรูด น้ำมะขามเปียกค่ะ ขาดบ่ได้คือพริกป่น หัวใจคือปลาร้า ปลาร้าสับ แม่สับแล้วก็ขั่วสุกแล้วค่ะนี่ แล้วเราจะมาปรุงกัน เอ้ยเราจะเอาเครื่องไปขั่วกันเนาะ แล้วค่อยจะมาปรุงอีกเทื่อนึง ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่หั่นก่อนเนาะ แม่หั่นยังบ่เสร็จเลย หั่นแป๊บนึงค่ะ ทุกคน อันนี้ข่าเป็นข่าเหลืองบ้านเฮาเด้อค่ะเนี่ย ข่าเหลือง บ้านแม่บ่มีดอกแม่ซื้อมา ของบ้านแม่มีแต่ข่าอั่นหัวแดงข่าน้อยไหมค่ะ เฮาก็จะมาหั่น หั่นแล้วก็เอาไปคั่วอีกเทื่อนึง เป็นข่า ข่าบ่แก่บ่อ่อนค่ะ เป็นข่าเขาเจ้าเอิ้นข่ากลาง กลาง กลางแก่ กลางอ่อน นี่ค่ะ เราจะหั่นแบบนี้แหละค่ะ หั่นฝอยไปเรื่อยๆ มื้อนี้แม่จะเอาถ้วยหนึ่งเนาะ แม่หั่นละ เดี๋ยวเราจะหั่นข่า เอ้ย หั่นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แม่ยังบ่ทันได้เต็มถ้วย เดี๋ยวแม่เต็มถ้วย แม่จะพาไปขั่วเนาะค่ะเนาะใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เราจะบ่ใส่หลาย เราจะไม่ใช้เยอะ ใส่เยอะแล้วมันขม ใส่พอหอมค่ะ จะหั่นฝอยหน่อย เอาตามชอบ แม่บ่ฉีกใส่กลางเนี่ย เอาแบบง่ายๆ ได้แล้วค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่แค่นี้พอนะ สมุนไพรล้วนๆ เดี๋ยวเราไปคั่วแล้วมาตำอีกทีนึงค่ะ เราจะมาคั่วกันเลยเนาะค่ะเนาะ คั่วหอมกับกระเทียมก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ คั่วพร้อมกันเลย บางคนเพิ่นก็จะแยกขั่วแต่ของแม่ขั่วพร้อมกันเลยแล้วนะเราก็หยอดน้ำนิดหน่อย คล้ายๆต้มแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเขาแห้งเนาะ ปิดฝา เขาจึงค่อยมาขั่วอีกทีนึงค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้วค่ะทุกคน โอ้น้ำแห้งพอดีค่ะ เราจะคั่วไฟอ่อน หรี่ไฟลง คั่วไฟอ่อน หอมมากเลยค่ะ คั่วหอมกับกระเทียม คั่วไฟอ่อนค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ให้เขาละอุจักหน่อย หอมเริ่มใสละ บางคนเพิ่นก็เอาไปปั้นเอาค่ะ แต่ของแม่แม่มักตำแหม มันจะได้ความหวานจากหอมค่ะ เวลาเราตำ แหลกแหน่บ่แหลกแหน่ เวลาเราจิปั้นจิ้มเนี่ย โอ้ มันนัว ได้ที่แล้วค่ะนี่ ได้ที่แล้ว ละอุแล้ว เดี๋ยว ตักออกเดี๋ยวแม่จะขั่วตะไคร้กับข่าด้วยค่ะ ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ขั่วพร้อมกันเลยเพราะว่า เฮาหั่นฝอยค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ อู้หอม สมุนไพรล้วนๆ ปลาร้าครึ่งกิโลค่ะ ตะไคร้ข่าย่างละถ้วยหอม ตะ หอม กระเทียม แต่พริกป่นนี่แม่ประมาณสามช้อนโต๊ะก็พอละ ไม่ชอบเผ็ดมาก เขาจะขั่วไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะเขาจะหู้ได้จังใดแม่ว่ามันสุก เขาเบิ่งไอ้ กลิ่นหอมแล้วก็เบิ่งความเกรียม ความเกรียมของอันข่ากับตะไคร้เนาะเขาจะบ่เอาใหม่หลาย นี่ค่ะกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่คะ กลิ่นหอมก็ขึ้นมาแล้วก็ จะออก เกรียมๆนิดนึง แล้ว เราจะบ่เอาใหม่ แค่นี้แหละค่ะพอแล้ว ตะไคร้เอ้ยตะไคร้ก็จะออกใสๆ เว้าผิดเว้าถูกแล้วแม่ก็ได้ ปิดแก๊สเลยค่ะ ไปตำกันเลย จ้าอันดับแรกเขาจะตำหอมกระเทียมก่อนเนาะค่ะเนาะ หอมกระเทียมค่ะ ใส่ครกเลยค่ะ อุ้ย ใต้โต๊ะ แล้วเราจะมาตำใส่พริกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหอมกระเทียมมันจะลื่น เราจะใส่พริกให้มัน ตำง่ายๆค่ะ จะเอามาใส่พริกกันเลย พริกป่นค่ะ ที่เราป่นไว้ไว้กินไว้ใส่นี่แหละ แม่จะใส่สามช้อนพูนๆ จัดจ้าน สามช้อนพูนๆ ขาดเหลือจังไดเราคอยมาเพิ่มเติมอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะเขา ถูกพริกป่นลงไปเขาจะหนืด ตำง่ายๆค่ะ เขาจะบ่ลื่นละ บางคนเพิ่นก็เอาไปตักปั้นหยาบค่ะ แต่แม่บ่ชอบ แม่ชอบแบบ จ้ำโดนหัวหอมหวานๆไหมคะ เราจะไม่ตำแหลกมาก <coughs> โอ้ย กินฉุนขึ้นมาเลย เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ แม่ก็จะพอก่อนแล้วแม่จะมาตำ ตำข่าตะไคร้ที่เฮาขั่วเนาะ แม่จะใส่ครกหินตำค่ะ มันจึงค่อยหอม จะเอามาตำข่าตะไคร้กันเลยเนาะ ถ้าเฮาเอา ไปบดก็ สบายอยู่ค่ะ แต่ถ้ามาตำมันจะหอม หอม เครื่องระเหย หอมน้ำมัน น้ำมันนั่น ข่าน้ำมันตะไคร้ค่ะ ประมาณสามครกเนาะเนี่ยเนาะ ใช้พลังงานจากหน่อย เดี๋ยวแม่ตำเสร็จแม่จะมาผสมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ แหลกประมาณนึงแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน แหลกประมาณนึงแล้วพอละ แม่ก็จะมาตักใส่โคกนี่ค่ะ นี่ก็ยังไม่ได้เอาสากออก ตักใส่เลยค่ะ ข่าเหลืองค่ะ มันจะออกเหลืองจักหน่อย แต่ก็หอมค่ะ ค่ะ เขาจะตำจน จนพอเบิดนี่เนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาปรุงอีกเทื่อนึงค่ะ ทุกคน ตำจนเบิดเลยค่ะ จ้า เฮามาปรุงกันเลยค่ะ ปรุงกันเลย อันนี้แม่ตำเสร็จแล้วเนาะ ข่าตะไคร้ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ปลาร้าของแม่ประมาณครึ่งโล แต่แม่ยังบ่ใส่เบิดดอก แบ่งครึ่งเบิ่งก่อน แม่ขั่วมาแล้วเด้อค่ะ ปลาร้าปลากระดี แม่ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเราก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ อันนี้ต้มสุกแล้วนะ ใส่ลงไปสองช้อนก่อน ทั้งน้ำทั้งตอน สอนสองช้อนโต๊ะก่อน ทั้งน้ำทั้งตอน น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่แม่ใส่ สองช้อนโต๊ะเลยเนาะ โอ้ย แจ่วบองทำไมใส่น้ำตาลคุณแม่ ใส่เพื่อความนัวค่ะทุกคน ใส่แล้วมันจะนัว ชูรสค่ะ ประมาณสองช้อนชา พูนๆ บ่ใส่บ่นัวเด้อค่ะ โขกเลยค่ะบัดนี้ โขกสมุนไพรมันเข้ากัน เดี๋ยวเรามาซีมเบิ่งอันความเค็มความนัวเนาะ เราก็จังค่อยใส่ปลาร้าลงไปอีกเนาะ ความเผ็ดตามชอบ บางคนนั่นเพิ่นสบายเพิ่นก็เอาไปใส่กระทะโขกขัวเทื่อเดียวเลยค่ะ แต่แม่มักโขก มันจะได้ความหวาน ความหวานกับหอมกระเทียม ถ้ามักสบายก็เอาไปปั้นปั้นปั้นแล้วใส่กระทะผัดเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวแม่ตำมันเข้าที่ เดี๋ยวแม่มาซีมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะได้ทีแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาชิมกัน ยังว่าได้เติมน้ำปลาเอาความหอมความนัวเด้อค่ะ ชิมแจ่วบอง บ่ค่อยเผ็ดปานใด เดี๋ยวแม่จะเติมพริกอีกอืม ได้ทีแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพิ่มความหอมความนัวจากน้ำปลานิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาความหอมเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าหอมอยู่แล้ว เติมน้ำปลาเข้าไปอีก แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ เดี๋ยวเราจะเหลือครึ่งนึงเอาไปผัดน้ำมันเนาะ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ใบมะกรูด เติมพริกไปอีก เพราะมันไม่จวด เอาไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ อืม หนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะเมื่อกี้เนาะ สีสันจวดมาก เพราะว่ามันหวานหอมอัน หัวหอม ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ถ้าเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นน่ะ เราโขลกอย่างเงี้ยอากาศมันเข้าเข้าไปในเนื้อ ในเนื้อของแจ่วบองเนาะมันก็จะอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนสองอาทิตย์ แต่ถ้าเราเอาไปผัดน้ำมันน่ะมันจะอยู่ได้เป็นเดือนค่ะทุกคน เคล็ดลับของแม่ แจ่วบอง ที่เขาซื้อกันมันราคามันแพงน่ะ หอมกระเทียมมันแพงหลายลูกเอ้ยแม่ไปเบิ่งน่ะกิโลละร้อยกระเทียม หอมยังพอใคร หอมยังโลละแปดสิบมันก็ลุ้นๆกันแหละเนาะ ที่แม่ทำเนี่ย หอมหอมประมาณครึ่งโล กระเทียมจะลดหลั่นลงมาหน่อย เพราะว่าแม่เน้นหอมมันหวาน กระเทียมนี่ประมาณ สามขีดครึ่งหรือสี่ขีดนี่แหละ ข่าสิบบาทตะไคร้สิบบาท ก็โออยู่นะ แต่แม่จะซิมอีกทีหนึ่งมาซิมเบิงมาซิมเบิง ซิมแจวเนาะ ทุกคน <laughs> มันต้องเอาข้าวเหนียวมาจิ้มนะ จะรสชาติ อร่อยค่ะ เดี๋ยวห่อไปผัดน้ำมันกันเลยค่ะ ได้ที่แล้ว รสชาติของเขา เค็มนัว เค็มนัวหอมสมุนไพรค่ะ หอมข่าตะไคร้ใบ ใบมะกรูด ได้รสชาติแล้วค่ะ ความเปรี้ยวนิดๆกลืนลงไปถึงจะรู้ว่ามีความเปรี้ยวนิดๆเราใส่มะขามเปียกแค่สองช้อนโต๊ะ ได้ทีแล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวอีกนิดก็ใส่ได้ช้อนหนึ่ง น้ำ เอ้ยปลาร้าของเราอ่ะปลาร้าปลากระดีเราซื้อมาครึ่งโลเราใส่ไม่หมดอันนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้ตำใหม่ได้นะคะ เราใช้ครึ่งเดียว ไป เข้าไปผัดน้ำมันกันค่ะ ผัดเอาความ โอ้แม่อร่อย นัวมากเลย มาค่ะทุกคนแม่จะพามาผัด อ้าวเปิดแก๊สก่อนลืมลืมเปิดแก๊ส แม่จะพามาผัด ถ้าถ้าแจ่วบองถ้าผัดน้ำมันเนี่ยจะอยู่ได้โดนค่ะเพราะว่า อัน ที่เขาตำไปแล้วมันอากาศอากาศมันจะเข้าไปในเนื้อปลาร้าเนาะถ้าเอามาผัดไล่น้ำมันออกเอ้ยไล่อากาศออกมันจะอยู่ได้โดนค่ะ เราจะใส่ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ตามชอบสำหรับแม่กับประมาณสามช้อนเนาะ สาม สามสี่ช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละ นะคะ ประมาณนี้แหละ หาที่ตั้งน้ำมันไม่ได้ แอบแอบไป เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนนิดนึงแล้วเรา เราจะเอาใบมะกรูดลงไปผัดให้หอม ค่ะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย แม่ก็บ่มั่นใจว่ากล้องเห็นบ่ แม่ดูอีกทีนึง โอเคค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ความหอมจะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งสมุนไพรอีหลีเลยค่ะ บ้านเฮานี่ ใส่แจ่วบองลงไปเลยค่ะ ใส่แจ่วบองลงไปเลย ถ้าเราเก็บอย่างเงี้ยก็เก็บได้อยู่ แต่มันจะอยู่ได้ไม่นาน ที่แม่เฮ็ดเยอะนี่แม่ ทำเพื่อจะไว้ใส่บาตรด้วยนะคะ ย่า ย่าทวดใส่บาตรทุกวัน ยายเฒ่า ย่าทวดของน้องอลิส ผัดเลยค่ะ ผัดเขาให้หอม แสง แสงเพิ่นจะจ้า เพิ่นจะออกสีซีดนิดนึง ที่จริงเขาแดงมากนะคะ ผัดให้จนเขาแห้งค่ะ เวลาเอาข้าวเหนียวจิ้มนะ แม่ชอบตะไคร้ เอ้ย แม่ชอบ กระเทียมกับหอม มันเป็นไอ้ ตำบ่แหลงที่ละค่ะ มันหวาน มัน มันแซ่บ บ่คือเฮาเอาไปปั่น ปั่นแล้วมันจ้ำแล้วมันก็จะเนียนไปเลยนะ บางคนเพิ่นก็จะชอบเนียนๆเนาะ เดี๋ยวแม่ผัดให้แห้งมาดูอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ได้ที่แล้วค่ะ ทุกคน แจ่วบองสมุนไพรไทยบ้านเฮา หอมกระเทียมเน้นๆ เห็นปะคะ พอเดือดปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลย ปล่อยให้เขาเย็นแล้วเอาใส่กระปุกไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ปิดแก๊สแล้วค่ะ อุ้ยหอม หอม สมุนไพร ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ แจ่วบองของแม่ ตั้งโต๊ะแล้วค่ะ เรียบร้อย ติ๊บเข่าติ๊บใหญ่ๆ มาซิมกันเลยค่ะ มาเลย มาค่ะมา เดี๋ยวแม่สิพามาซิม อุ้ย เบิ่งติ๊บเข่าโลด มาค่ะทุกคนมาซิมแจ่วบองกับแม่ เอา มาจ้ะมา อุ้ย เป็นตาแซ่บคักค่ะ ซิม ซิมก่อนพ่อใหญ่ มาซิมให้เบิ่ง กินกับแจ่วบองนี่ต้องมีปลา ปิ้งปลา สุ่มผักเนาะ แต่มื้อนี้แม่มีต้มจับฉ่าย มันจะเข้ากันบ่ล่ะ ผักต้ม เดี๋ยวแม่มาตักมาซิมมึงเนาะ น้ำลายไหลเลยค่ะ หอม อืม รสชาตินี่แหละค่ะทุกคน ปลาร้าประมาณสองขีดครึ่ง ที่แม่ใส่ มันจะบ่เค็มหลาย มันจะนัวพอดี กระเทียมหอม หอมนี่ประมาณครึ่งโล กระเทียมประมาณสามหรือสี่ขีดนี่แหละที่แม่ใส่ นอกนั้นก็ตะไคร้กับข่าอย่างละถ้วย อย่างละถ้วยเล็ก ถ้วยนี้เนาะ ถ้วยเล็กนี่เนาะ ถ้วยกลางๆ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ ตอนที่แม่เอาใส่ที่แรกอะ แม่ชิมแล้ว มันจะได้ความเปรี้ยวนิดๆ มันนี่แม่ เพราะแม่ไปผัด มันบ่ บ่มีความเปรี้ยวเลย มันหวานหอม หอมแม่ใส่หลายเนาะ แม่เลยมาเพิ่มอีกช้อนนึง อร่อยค่ะ อร่อย กินกับผักต้มผู้เฒ่าเนาะ มัก พ่อใหญ่แล้วมักต้มไปเปื่อย แล้วบ่มีแข้ว จิ้มปลาทูทอดก็ได้ อืมอร่อย แตงกวา แซ่บหลายค่ะทุกคน รสชาตินี่เลย นัวพอดี หวานหอม เพราะว่าเขาใส่หอมหลาย ไม่เค็มมาก อุ้ยแซ่บแฮงบ่มีหมูกิน กินแบบนี้ต้องกินพ่อใหญ่ยังไม่เลิกงานเลย คนทำกับข้าวต้องชิมก่อน เอ้า แล้วจะติดลมนะเนี่ย ปิดกล้องก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะ ผู้เฒ่าหาเทสคลิปก็จะเงอะเงอะงาจังหน่อย มาค่ะมา มากินกับแม่ แซ่บหลาย